นี่ สะใจจริงๆ
ครอบครัวนี้เขานิสัยแบบนี้แหละค่ะ
ทำไมคุณไม่รู้จักระวังเลยคะเนี่ยนี่มันชุดของลูกค้า VIP เลยนะคะรปภ รปภ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
เชิญครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ Lovely Family TV
นี่ตาแกมีไว้มองเศษเงินที่ตกตามพื้นหรือไงถึงไม่ดูตาม้าตาเรือเดินมาชนพวกฉันเนี่ย
ขอโทษนะครับ พวกคุณเป็นฝ่ายเดินมาชนผมเองนะครับ
ถนนเขามีไว้ให้รถวิ่ง ฟุตบาทมีไว้ให้คนเดิน แต่ถ้าแกจะยืนคุยโทรศัพท์ก็ไปยืนคุยในป่าโน่น
เฮ้ย ตรรกะพวกคุณนี่ป่วยจริงๆ
นี่แกคงมาสมัครเป็นดีไซเนอร์สินะ
เปล่านะครับ เอ๊ะ แล้วนี่พวกคุณรู้ได้ยังไง
รู้ได้ยังไงไม่สำคัญหรอกเพราะยังไงบริษัทนี้เขาก็ไม่รับแบบที่มันสกปรกของแกหรอก
มันแค่เปื้อนฝุ่นนิดเดียวไม่ได้สกปรกสักหน่อย
นี่ นี่มันต้องอย่างนี้ สะใจจริงๆไปลูก
ไปกันเถอะครับคุณแม่
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ครอบครัวนี้เขานิสัยแบบนี้แหละค่ะ
คุณรู้จักพวกเขาด้วยเหรอ
รู้จักค่ะ เดี่ยวกับฉันเคยเรียนมาด้วยกัน จบจากคณะเดียวกัน แถมตอนนี้ยังมาสมัครงานในตำแหน่งเดียวกันอีก
แสดงว่าวันนี้คุณมาสมัครเป็นดีไซเนอร์นะสิ
ใช่ค่ะ หวังว่าเราคงไม่ได้มาเป็นคู่แข่งกันนะ
ก็ไม่แน่นะครับ
งั้นฉันไปก่อนนะคะ
ครับ
ได้ค่ะบอส เดี๋ยวตอนเย็นบีมให้ลุงเสิร์ชเอาชุดของลูกค้า VIP ไปใส่รถให้นะคะ ค่ะ โอเคค่ะบอส สวัสดีค่ะ คุณออมสินหรือเปล่าคะ ตอนนี้บอสรออยู่ข้างบนแล้วนะคะ
ออม นี่ มันมาสมัครงานที่บริษัทนี้ด้วยเหรอเนี่ย
เออไม่ใช่นะคะลูกชายดิฉันชื่อมะเดี่ยวศรีจิตรชื่อฤทัยค่ะ
อ้าว ไม่ใช่เหรอคะ แล้วคุณออมสินอยู่ไหนเหรอคะ
อยู่นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเชิญทางนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ขอโทษนะคะ พอดีพวกเรามาก่อนนะคะ
ขอโทษนะคะคุณลูกค้า พอดีบอสยังไม่เรียกนะคะ เดี๋ยวนั่งรอสักครู่ก่อนนะคะ เชิญค่ะคุณออม
เออค่ะ
ออม จะมาเป็นคู่แข่งของฉันไปถึงไหน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณ
ผมบอกแล้วไงว่ายังไงเราก็ไม่ได้เป็นคู่แข่งกัน
ค่ะ นี่ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
สวยมากทั้งแบบและคนออกแบบ
อะไรนะคะ
เออ เปล่าครับ
เออจะสะดวกไหมคะ ถ้าฉันจะขอลองชุดแต่งงานของทางร้าน
คุณมีแฟนแล้วเหรอ
ยังค่ะ ที่ฉันอยากสวมเพราะอยากออกแบบให้เข้ากับสไตล์ของทางร้านนะคะ
เฮ้ยโล่งอกไปที
อะไรนะคะ
เออเปล่าครับ งั้นเดี๋ยวคุณลงไปลองชุดได้เลยนะ ผมจะโทรบอกพนักงานให้
ขอบคุณค่ะ งั้นขอตัวนะคะ
ครับ
นี่หนู
คะ
หนูอยากได้เงินพิเศษไหมจ๊ะ
อยากได้ค่ะอยากได้ค่ะ จะให้เงินหนูเหรอคะ
ใช่ ถ้าลูกชายฉันได้งานที่นี่แบบที่เสนอแต่ละงานเธอก็จะได้เปอร์เซ็นต์ด้วย
แล้ว หนูต้องทำยังไงเหรอคะ
<laughs> หนูเคยดูละครหลังข่าวไหม
เคยค่ะ
ทำยังไงก็ได้ให้ยายออมมันไม่ได้งานนี้
ถ้าอย่างนั้น บีมขอแสดงฝีมือนางร้ายในตำนานเองค่ะ ตัวนี้เลยค่ะคุณออม
ขอบคุณค่ะ
ตามสบายเลยนะคะ
ค่ะ
คุณออมคะ
คะ
ทำไมคุณไม่รู้จักระวังเลยคะเนี่ยนี่มันชุดของลูกค้า VIP เลยนะคะ
คือ
รปภ รปภ รปภมานี่สิ
ครับคุณบีม
ลากผู้หญิงคนนี้ออกไปเขามาป่วนร้านทำชุดเจ้าสาวของลูกค้าเสียหาย
ได้ครับ ขอเชิญออกไปข้างนอกด้วยครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
เชิญครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ปล่อยฉันนะคะ
หยุดนะ
บอส
ครับบอส
นี่คุณเป็นเจ้าของที่นี่เหรอเนี่ย
ใช่ครับ และการที่ผมไม่เรียกคุณไปพบและปล่อยให้พวกคุณรอกันอยู่ตรงนี้เพื่อให้พวกคุณรู้ว่าการให้เกียรติคนอื่นมันเป็นพื้นฐานของมนุษย์
ขอโทษนะคะ
ขอโทษครับ คุณแม่ครับไปกันเถอะครับผมว่าผมไม่ได้งานนี้หรอก
ไปกันเถอะลูก หาเลยเรา
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่ บอสคะ แต่ผู้หญิงคนนี้เขาทำชุดเจ้าสาวของลูกค้า VIP เปื้อนนะคะ
ใครเป็นคนเอาน้ำแดงเข้ามาในนี้
หนูเองค่ะ
ผมสั่งห้ามแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าห้ามเอาของที่มีโอกาสทำให้ชุดเปื้อนหรือเสียหายเข้ามาในนี้
ค่ะบอสบีมขอโทษนะคะบีมจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
แล้วต่อให้ผู้หญิงคนนี้เขาทำชุดเปื้อนทุกชุดผมก็ไม่โกรธ
นี่มันหยกของฉันนี่
ผมยังจำได้ วันที่ผมมอบหยกนี้ให้คุณ
นี่ คุณคือ
ผมมิ้วลูกพ่อเปียกไง
มิว ไม่คิดว่าเราจะได้เจอหน้ากันอีก
ใช่ มันเป็นวาสนาและบุพเพสันนิวาสที่ทำให้เราได้มาเจอกัน
อืม
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน